ครับ ก็ กราบสวัสดี เพื่อนๆทุกคนนะครับกับผมครูบอยสกาย นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง นะครับครูบอยสกาย BSK นะครับวันนี้ก็มา อัปเดตข่าวให้เพื่อนๆที่สอบถามกันใน inbox นะครับว่า ไอ้ โมดูล นะครับ420 ชั่วโมง 7 ตัวชี้วัด นะครับที่ทาง กระทรวงศึกษาธิการได้ มีโปรเจกต์ออกมานะครับโดยเนี่ยผู้หญิง ที่อยู่หน้าเดสก์ท็อปนะครับก็คือ คุณตรีนุชเทียนทองนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นะครับเดี๋ยวเราก็ จะพาเพื่อนๆไปดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็เกิดจากข่าวนี้นะครับที่แชร์กันในโลกออนไลน์นะครับ ด่วนที่สุดนะครับอยากเป็นครูแต่จบปริญญาตรีสาขาอื่น นะครับย้ำสาขาอื่น ปกติจะเป็นแค่ครุศาสตร์หรือป.บัณฑิตนะครับ มาติดตามกันนะครับครุสภาเนี่ยกำลังจัดทำ7หลักสูตรพัฒนาแทนการเรียนป.บัณฑิต ที่ถูกเลิกแล้ว เพื่อขอรับ ใบประกอบวิชาชีพครูป.บัณฑิตเนี่ยต้องเรียนเหมือนปริญญาตรีอีกใบก็เสียเวลาชีวิตนะครับก็ดีแล้ว ทำ อะไรอย่างไรมันยุ่งยากมากนะผมก็ ว่ามันยุ่งยากป.บัณฑิตเนี่ยเพื่อนผมเรียน2 ปีกว่า เรียนแล้วก็ต้องมาสอบเอาใบประกอบวิชาชีพครูนะมันดูซ้ำซ้อนนะผมว่า นะครับ นี่ผมบอกเนี่ยว่าไอ้7โมดูล420 ชั่วโมง นะครับ ต้องมีอะไรบ้างก็เดี๋ยวไปดู นะครับ อันนี้ก็จะเป็น หัวข้อที่1นะครับก็คือ การเปลี่ยนแปลงบริบทของโลกสังคมและแนวคิดของ ปรัชญา เศรษฐกิจพอเพียง นะครับก็จะเป็นความรู้รอบตัว ผสมผสานกับเศรษฐกิจพอเพียงประมาณนี้ นะครับ ก็เป็น2จิตวิทยา พัฒนาการ จิตวิทยา การศึกษา และจิตวิทยาการปรึกษา ในการวิเคราะห์และพัฒนาผู้เรียนตามศักยภาพของแต่ละบุคคลนะครับอันนี้เติมให้นะ 3. เนื้อหาวิชาที่สอน หลักสูตรศาสตร์การสอนและเทคโนโลยีดิจิทัล ในการจัดการเรียนการสอน ก็เป็นสื่อมัลติมีเดียต่างๆนะอันนี้ ที่เราต้องเอามาใช้ในการสอนนะแบบผมเวลาผมสอนเนี่ยผมจะสอนผ่าน Zoom ผ่าน OBS แล้วก็อะไร โปรแกรมสตูดิโออะไรนะสามอันเนี้ยที่พอทำเป็น นะครับ ต่อมา4ก็คือการ วัดประเมินผลการเรียนรู้ และการวิจัย เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียนนะครับก็คือเป็นการวิจัยในชั้นเรียน นั่นแหละครับ ประมาณนี้ ที่ถ้าใครเคย ทำงานเกี่ยวกับการเป็นครูเนี่ยจะรู้นะครับการวิจัยชั้นเรียนคืออะไรนะครับวันนี้เด็กมาเท่าไหร่เด็กเรียน รู้เรื่องไหมอะไรเงี้ยวัดจากอะไร อะไรประมาณเนี้ย นะครับ นี่สไลด์ซ้ำเหรอ แป๊บหนึ่งนะครับ ขออภัยกดลูกศรผิดทางนะครับ5นะครับการใช้ภาษาไทยภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารและการใช้เทคโนโลยี ดิจิทัลเพื่อการศึกษา ก็เป็นการหลัก การใช้ภาษาไทยนะครับแล้วก็ภาษาอังกฤษ เบสิกพื้นฐานนะพูดง่ายๆถ้ามาขนาดนี้แล้วก็ จะส่งกพแล้วการใช้ภาษาไทยเนี่ยก็จะเป็น มันเป็นศัพท์อะ ที่แบบคล้ายๆการเรียงประโยคนะครับคำสั้นคำยาวคำสิ้นเปลือง นะครับ ภาษาทางการภาษากึ่งทางการอะไรอย่างเงี้ยผม คาดการณ์เฉยๆนะเพราะว่า จากประสบการณ์ที่ไปสอบมาเนี่ยการใช้ภาษาไทยเนี่ยจะ cover เรื่องพวกนี้เพราะว่ามันได้ใช้งาน นะครับ ภาษาอังกฤษเนี่ยก็พื้นฐานอยู่แล้วภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารแน่นอนครับ ศัพท์ถ้าได้ศัพท์เนี่ยคือ ท่าน ยังไงก็สอบผ่านจริงๆไม่ต้องไปรู้เรื่อง tense อะไรเลยเพราะว่าถ้า เรา จะทำข้อสอบได้เนี่ยเราต้องรู้อยู่แล้วว่า is am are แปลว่าอะไร was were แปลว่าอะไร has have แปลว่าอะไร มันคือพื้นฐานที่จำเป็นต้องรู้นะ ถ้าไปเรียน กับสถาบันติวต่างๆเขาก็จะสอนพื้นฐานลักษณะเนี้ย นะครับแล้วสุดท้ายก็จบที่ท่องศัพท์นะครับ ต่อมาข้อ6ก็คือการออกแบบ และการดำเนินการ เกี่ยวกับการ ประกันคุณภาพการศึกษา ก็คือการออกแบบหลักสูตร นะครับเขาก็จะถาม อันนี้ผม ไม่รู้เหมือนป.โทที่ผมเรียนหรือเปล่า นะครับเขาก็จะถามแล้วว่า สมมติมีหนังสือเล่มหนึ่งนะครับมี บท1บท2บท3บท4บท5นั่นแหละก็จะเอาใน5บทนั้นนะ มาถามท่าน โดย แต่ละหัวข้อเนี่ยอาจจะมี5ตัวชี้วัดบ้าง10ตัวชี้วัดบ้าง3ตัวชี้วัดบ้างอันนี้ยกตัวอย่างให้เห็นภาพ แต่เขาก็จะเอา แค่บางหัวข้อ มาออก แต่ประเด็นคือเราต้องอ่านหมดเลยทั้ง5บท แล้วเขาก็ไม่ได้บอกว่าจะบทไหนมาออกบ้าง นะครับนี่คือป.โทที่ผมเรียนนะแล้วเขาก็จะถามว่า เนี่ย บทที่1อีลอน มัสก์อันนี้สมมุตินะ อีลอน มัสก์ นะครับได้ให้ใช้ทฤษฎีอะไรในการ ทำบริษัทเทสลา นะครับอันนี้เป็นเรียนเกี่ยวกับรปส.นะการบริหารการจัดการเขาก็จะถามแนวทฤษฎี นะครับแล้วเทสลาเนี่ยพันธกิจคืออะไร <laughs> วิสัยทัศน์อะไรอย่างเงี้ยจะถามทรงนี้ นะครับ นี่แหละ การประกันคุณภาพการศึกษา นะครับ ต่อมา7แล้ว นะครับก็เป็นจิตวิญญาณความเป็นครูและจรรยาบรรณ ของวิชาชีพนะครับอันนี้ก็เป็นพื้นฐาน นะครับที่ คนเป็นครูต้อง พอรู้กันอยู่แล้วนะครับจิต วิญญาณจรรยาบรรณของวิชาชีพครู นะครับ ต่อมาเนี่ยเราจะเรียนยังไง นะครับ how to การเรียน ก็ไปดูนะครับอันนี้ผมไปเอามาจากอินเทอร์เน็ตนะ เขาก็บอกว่ารูปแบบการพัฒนาเนี่ย จะแบ่งเป็น2แบบนะครับก็คือเรียนออนไลน์ นะครับทั้งที่ ภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัตินะครับเขาเรียก7โมดูล รวม420ชั่วโมง นะครับ ก็เรียนออนไลน์นะต่อมาก็เป็นรูปแบบที่2 experience ก็คือประสบการณ์ วิชาชีพครู ที่มีประสบการณ์ในการสอนเนี่ย ในแต่ละตัวชี้วัดทั้ง7ตัวชี้วัดที่ผมพูดมาเนี่ย เพื่อนๆก็เอาไปเทียบเลยเห็นปะ โดยผู้ขอเทียบสามารถนำหลักฐานเอกสารและ หรือดำเนินการอื่นๆเนี่ย ตามที่กำหนดในแต่ละโมดูลเนี่ยเอามาเทียบได้เลยแล้วก็ต้องไปเรียน ก็เรียนจบไวกว่าชาวบ้านเขา ว่างั้นแหละ มันก็ประมาณนี้ นะครับก็ อันนี้เป็นการ แชร์สิ่งที่ถามมานะครับอันนี้เป็น เขายังไม่ได้ยกมือให้ทำนะแต่เขากำลังสร้างอยู่ ไอ้วงการข้าราชการเนี่ย ถ้าจะมีจริงๆเนี่ยจำเป็นต้องอาศัยตาคุด ถ้ามีตาคุดแล้ว อันนั้นจะเป็นเรื่องจริงแต่ตอนนี้เป็นแค่ร่างที่คิดว่าจะทำนะครับมันยังไม่ได้มีจริงนะเพื่อนๆก็ วันนี้ก็ตอบคำถามไขข้อสงสัย นะครับใน7โมดูล420ชั่วโมงเส้นทางสู่การเป็นครู ยุค 4.0 นะครับต้องพูดว่ายุค 4.0 เพราะว่า ต่างประเทศเขาทำกันนานแล้วนะคือ ไทยเพิ่งจะทำแต่ก็ ขอบคุณนะครับที่ ที่ให้โอกาสคนรุ่นใหม่ที่เพิ่ง หาตัวเองเจอ นะครับแล้วก็อยากมาเป็นครู แบบ มีใบประกอบวิชาชีพนะครับ ในอนาคตเนี่ยไม่แน่ผมอาจจะเป็นครูคศ3ก็ได้ นะครับเพราะว่า ทุกวันนี้ ชาวบ้านเขาก็เรียกผมว่าเป็นครู นะครับแต่ผมไม่มีประกอบวิชาชีพหรอกแต่ผมก็ทำหน้าที่สอนทั่วไป นะครับ ก็ สำหรับวันนี้ข้อมูลก็ ประมาณนี้ครับ ไม่มากไม่น้อยเกินไปก็ขอบคุณทุกคนที่รับฟัง นะครับแล้วก็ เหมือนเดิมนะครับก็ฝากกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ถ้าเพื่อนๆอยากสอบถามเรื่องใดก็เข้าเพจครูบอยสกาย BSK ทักสอบถามมาได้นะครับก่อน สามทุ่มครึ่ง นะ เพราะว่าผมเป็นนอนไวนะผมต้องตื่นแต่เช้ามา อ่านหนังสือทบทวนบทเรียน นะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณทุกกำลังใจครับสวัสดีครับ